ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้มาคาดการณ์ Epic แล้วก็ Feature นะครับผมคาดการณ์ Epic แล้วก็ Player of the Week ของพฤหัสนี้นะฮะ Epic เนี่ยคุณไม่เหมือนบอกเป็นในๆอยู่แล้วนะครับผมนะอาทิตย์ก่อนเป็นมาดริดเนี่ยตัวนี้เลยนะอาทิตย์ก่อนเป็นมาดริดอาทิตย์ก่อนนั้นเป็นสเปอร์อาทิตย์นี้ ก็ต้องเป็นยูเว่นะครับผมก็ต้องเป็นยูเว่ ถ้าจะคาดการถ้าจะคาดเคลื่อนน่าจะยากเพราะว่ามันมาตามโปรไฟล์นะครับผมมันเรียงตามโปรไฟล์แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ที่ผ่านยูเว่ไปแล้วเนี่ยก็คือต้องเดากันแล้ว แต่นี่เหมือนคุณมิบอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าอาทิตย์นี้ต้องเป็นยูเว่แน่นอนนะครับผม ถ้ายูเว่เป็นนักเตะใหม่จะมีใครบ้างที่เป็น Epic Epic ก็มีเน็ตเวดนะครับผมตัวนี้เวตัน ไม่รู้ เวตันยังไม่รู้นะครับผมมีเน็ตเวดนะมีอเลสซานโดเดลเปโรนะครับผมอเลสซานโดเดลเปโรแล้วก็ อันใหม่นะครับผมเอ็ดการ์ดดาวิดนะตัวใหม่เอ็ดการ์ดดาวิดนะครับผม3คนนี้ นะฮะ3คนนี้ ก็ ถ้าถามว่าใครเจ๋งสุดเจ๋งทุกคน ว่าปีนี้เนี่ยแม่งแต่ละตัวโหดทั้งนั้นนะเดี๋ยวดูตัวอย่างตัวที่เคยมาแล้ว โยนครับเหรอก็โหดนะกาซิยาก็100เหมือนเดิมนะโอลิเวอร์คานก็น่าจะ100ป่ะเนี่ย99เหรอนะโอ้โหปูโยอย่างเงี้ยคือค่าพลังมันโดดโดดโดดมากดูดิ ดูอันนั้นดิดูอะไรนะอินเตอร์มิลานดิ98 99เกือบทุกตัวนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะ AC อย่างเงี้ย99อะไรอย่างเงี้ยนะยูเว่ก็น่าไม่น่าต่างกันน่าจะ99ถ้าเน็ตเวท99นี่คือโหดมากเลยนะเน็ตเวทเนี่ยนะขนาดตัวตำนานแต่ก่อนอ่ะ91 92อ่ะเชี่ยคือโคตรดีอ่ะโคตรเข้ามือเน็ตเวทอ่ะนะฮะโอเค3คนนี้ครับผมเน็ตเวท เดลเปโรแล้วก็ เอกาดาวิดนะครับผม สำหรับ Epic สัปดาห์นี้ไม่ 100% หรอกแต่มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากนะส่วน Feature Player of the Week อาทิตย์นี้ ใครเด่นๆมาดู ยกมาส่งเว็บไม่ใช่ส่งเว็บหรอกส่งคน จากต่างประเทศนะจากต่างประเทศก็ยกมา2อันนะเครดิตก็อยู่ในภาพอยู่แล้วนะครับผม นะยกมา2อันนะเป็นภาพของต่างประเทศนะที่เขาคาดการไว้ก็เครดิตตามภาพเลยนะไม่ได้ตัดออกนะ ต้องให้เครดิตเขาด้วยเอาภาพเขามานะฮะโอเคสองภาพนี้มีอะไรเหมือนกัน นะครับผมมาดูคนแรกก่อน เราดูคนแรกก่อนภาพนี้ภาพแรกนะมีเนย์มาร์อะ เนย์มาร์ละหนึ่ง เบนเซม่าจริงๆอยากเปลี่ยนเป็นบัลเบเด้นะจริงๆอยากเปลี่ยนเป็นบัลเบเด้นะเกเรตเดย์ นะฮะเนย์มาร์เบนเซม่านะบาเรล่าโทนาลีเกปานาบรีนะครับผม ซาลิบ้านะฮะเตริเย่นะครับผมมันดาว่านะฮะโคนเคซุสแล้วก็เซงโตซุนนะครับผม พวกนี้ นะฮะถ้าจะให้เพิ่มอีกคนนึงขอเป็นบัลเบเด้แล้วกัน ขอเป็นบัลเบเด้แล้วกันนะนะฮะโอเคชุดนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจเยอะนะครับผมนาบรีอย่างเงี้ยนะฮะ เนย์มาร์เหรอ แล้วมันมาดูอีกรูปหนึ่ง ไม่มีเนย์มาร์นะครับผมมีใครกันบ้างมีเบนเซม่าละหนึ่งนะฮะบาเรล่านาบรีโจนาธานเดวิดนะโทนาลี่เกปานะครับผมฟอเรสนะฮะ โคนเคซุสนะฮะ กูเดลอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ซานเชสนะฮะโคเซซานเชสแล้วก็สุดท้ายรองดงชอปี้นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับคนนี้ที่คาดการไว้ถ้า มันมีข้อแตกต่างกันอยู่นะตัวที่ตรงกันก็มีนะครับผมตัวที่ตรงกันมีใครบ้าง นะตัวที่ตรงกันมีใครบ้างมีเบนเซม่าและหนึ่งนะครับผมเบนเซม่า1บาเรล่า2นะครับผมนาบรี3นะโทนาลี่4นะครับผม4คนละ4คนละ นะเกปา5นะฮะเกปา5ใครอีก มีใครอีก น่าจะหมดแล้วไหม น่าจะหมดแล้วไหมมีคนเคซุสอีกคนหนึ่งนะครับผม คนเคซุสคือตรงกันเนี่ย6นะครับผมสองเว็บนี้นะสองเว็บนี้สองภาพนี้นะสองภาพนี้มีตรงกัน6คน นะครับผมมีตรงกัน6คนก็คือเบนเซม่า บาเรล่านาบรีโทนาลี่เกปาแล้วก็ควรเคซุสนะครับผมก็มีโอกาสมาค่อนข้างสูงนะครับผมเบนเซม่าอย่างเงี้ยก็อาจจะมานะก็ยิงไป1แล้วก็มียิงเข้าแต่ล้ำหน้าด้วยแต่ช่วงไอ้ลูกล้ำหน้าเนี่ยโคตรสวยนะครับผมเท้าซ้าย คือโคตรงามอ่ะนะครับผมโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ตามนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคาดการณ์นะฮะคาดการณ์ Epic แล้วก็ Player of the Week นะครับผมยกมา2ภาพจากต่างประเทศนะครับผมก็มาเทียบกันดูว่าตรงกันกี่คนนะฮะเบนเซม่า บัลเบเด้จริงๆนะผมอยากได้บัลเบเด้นะ มาอีกสักรอบเถอะว่าบัลเบเด้มันก็เพิ่งมาเมื่อรอบก่อนนู้นอะบัลเบเด้นะคือฟอร์มดีตลอดทุกนัดจริงๆป่ะนะโอเค นะครับผมโอเค นะแต่ซาร่าไม่ติดนะ ซาร่าไม่ติดนะอาจจะแบบเกมมันตึงนะครับผมเกมมันตึงแล้วแบบฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีมากนะฮะฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเกมมันตึงมันก็แบบ คือต่างทีมต่างแบบ ผลงานยังไม่เด่นน่ะนะฮะยังไม่เด่นน่ะต่างคนต่างตึงอ่ะพยายามยิงกันแบบ สุดนะครับผม ตึงเปรี้ยนะโดยเฉพาะนูนเยส <laughs> โอ้โหอย่างฮานะครับผมนูนเยสนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.